มาดูเรื่องร้อนในโซเชียลกันหน่อยนะครับ มีการส่งต่อกันว่าตอนนี้เนี่ยรัฐบาลจีนเขาประกาศซื้อขายเงินดิจิทัลกับไทยอย่างเป็นทางการแล้ว แต่ข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าไปตรวจสอบกันในชัวร์หรือมั่วนิ่มครับ
กรณีที่มีการเผยแพร่ข้อมูลระบุว่ารัฐบาลจีนประกาศซื้อขายเงินดิจิทัลกับไทยอย่างเป็นทางการ ธนาคารแห่งประเทศไทยชี้แจงว่าเป็นแชร์มั่วนิ่มค่ะ ยืนยันว่าประเทศไทยไม่มีการซื้อขายเงินดิจิทัลแต่อย่างใด พี่น้องประชาชนสามารถติดตามข้อมูลเกี่ยวกับสกุลเงินดิจิทัลของไทย ได้ที่เว็บไซต์ธนาคารแห่งประเทศไทยที่ขึ้นอยู่นี้ ที่โพสต์ที่แชร์มั่วนิ่มนะคะ